นี่นะครับ ผักบุ้งอ่อน วันนี้ครบวันที่แปดพอดี ซึ่งผมหยุด ก็เลยมีโอกาสได้มาตัดโชว์กันนะครับ ว่าผักบุ้งอ่อนที่เราเพาะออกมาเป็นยังไงสวัสดีครับ ผมกิตเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมได้รับ ของมาแล้วครับ เป็น เมล็ดผักบุ้ง เดี๋ยววันนี้ผมจะชวนเพื่อนๆมาลองเพาะผักบุ้งอ่อนทานกันนะครับ ช่วงอยู่ติดบ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติเนี่ย ทำอะไรที่เป็นประโยชน์ทานกันดีกว่าครับ กรรมวิธีไม่ยากเลยครับ เดี๋ยวเราไปทำด้วยกันนะครับ ผมจะเพาะในตะกร้านะครับ แล้วก็ใช้มุ้งลวดเก่า ซึ่งมุ้งลวดเนี่ยจะเป็นมุ้งลวดไนล่อนครับ ตัดให้พอดีกับภาชนะนะครับ ผมตัดเอาไว้สองแผ่น รองไว้ด้านล่าง กันวัสดุปลูกไหลลงล่างครับ เพราะตะกร้ารูใหญ่ จากนั้นก็เอาวัสดุปลูกนะครับ ที่หาได้ง่าย ผมใช้ดินผสมถุงที่ขายทั่วๆไปนะครับ ใส่เพาะได้เลย ใส่ไปประมาณเศษสามส่วนสี่ของวัสดุ ของอุปกรณ์ที่เราใช้เพาะนะครับ รดน้ำให้ชื้นๆสักนิดหนึ่งนะครับ สำหรับดินปลูก แล้วก็ใช้ มุ้งลวดเนี่ยนะครับ วางด้านบนอีกทีหนึ่ง พยายามกดให้ ผิวของมุ้งลวดเนี่ยเสมอกับดินปลูกนะครับ เพื่อเขาจะได้สัมผัสกับดินปลูกโดยตรง เมล็ดเพาะเราก็จะได้สัมผัสกับ ความชื้นและก็ดินปลูกได้เช่นกันนะครับ จากนั้นเราก็นำเมล็ดผักบุ้งที่เราแช่น้ำไว้ค้างคืนเนี่ยนะครับ เอามาโรยให้ทั่วครับ สเปรย์น้ำให้ชุ่มอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ แต่ถ้าคิดว่าชื้นแล้วก็คงไม่ต้อง เอ่อ วันแรกเนี่ยผมใช้ตะกร้าอีกใบหนึ่ง ทับข้างบนนะครับ แล้วก็ใช้ของวัสดุหนักๆ ผมใช้ก้อนอิฐ ปิดไว้ด้านบนอีกทีหนึ่งครับ เพื่อกันไม่ให้ถั่วงอกเนี่ยลอยขึ้นมา แล้วก็นำไปใส่ใน วัสดุทึบแสงนะครับ ของผมใส่ไว้ใน กล่องเหมือนเดิมครับ กล่องหม้อทอดอเนกประสงค์ ใครจะมีถุงดำ ใครจะมีฝาครอบที่มันมืดหรือทึบอับแสงเนี่ย ผมว่าใช้ประโยชน์ได้ครับ เพราะเราใช้ประมาณ สองถึงสาม วันแรกเท่านั้น อันนี้เป็นวันที่หนึ่งนะครับ ค่อนข้างจะบอบบางนิดหนึ่ง เพราะว่ารากเขาเริ่มออก เริ่มงอกแล้วนะครับ นี่นะครับ รากก็จะเริ่มออกขาวๆ แล้วก็สเปรย์น้ำให้ทั่วนะครับ เพิ่มความชื้นให้กับเขาครับ จากนั้นเราก็ใช้ตะกร้าอีกใบหนึ่งนะครับ ปิดหน้าไว้เหมือนเดิม ใช้ก้อนอิฐหรือของหนักปิดทับไว้แล้วก็นำเข้า วัสดุทึบแสงเหมือนเดิมครับ ในช่วงแรกเนี่ยนะครับ ผมจะรดน้ำหรือสเปรย์น้ำแค่วันละครั้งครับ นี่เป็นหน้าตาของเมล็ดผักบุ้งงอกในวันที่สองนะครับ ก็จะเริ่มงอกยาวขึ้น อันนี้ต้องทนุถนอมมากขึ้นครับ เราก็สเปรย์น้ำให้ทั่วเหมือนเดิมครับ แล้วก็นำเข้าไว้ในกล่องมืดทึบแสงเหมือนเดิมครับ แต่พอเริ่มงอกแบบนี้นะครับ ผมใช้แค่ตะกร้าวางเบาๆนะครับ เราจะไม่ใช้วัสดุที่หนักทับด้านบนแล้ว ไม่อย่างนั้นเขาช้ำแล้วก็จะชะงักการเติบโตไปเลยครับ อันนี้เป็นวันที่สามนะครับ จะสังเกตว่าตะกร้าผมกลับด้านเพื่อให้เขามี พื้นที่ในการงอกขึ้นมาไหมครับ ไม่อย่างนั้นแล้วมันจะทำให้ยอดเขาชะงักแล้วก็หักได้ครับ สเปรย์น้ำให้ทั่วนะครับ แล้วก็ครอบเอาไว้นำเข้าวัสดุทึบแสงเหมือนเดิมครับ วันที่สี่เนี่ยผมเอาออกมาไว้ในที่ร่มนะครับ อย่าให้โดนแดดนะครับ เดี๋ยวใบจะไหม้ เขาก็จะเจริญเติบโตในลักษณะแสงลำไรได้ครับ เอาแค่มีพอมีแสงพอนะครับ อย่าโดนแสงโดยตรงครับ อันตราย วันนี้เป็นวันที่ห้านะครับ ต้นเขาก็จะสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ พร้อมทั้งพยายามถอดหมวกให้ตัวเองนะครับ หมวกที่ครอบอยู่ด้านบนก็คือเปลือกของเขานั่นเอง เราก็สเปรย์น้ำให้ทั่วครับ อย่าเพิ่งไปยุ่งกับเปลือกด้านบนเขานะครับ เดี๋ยวใบเขาจะช้ำแล้วจะชะงักไป ปล่อยให้เขาดีดด้วยตัวเองใน ในส่วนหนึ่งแล้วเดี๋ยวที่เหลือเดี๋ยวเราไปเอาออกตอนปลาย อันนี้ผมพยายามจะทำให้ดูนะครับ แข็งยังออกไม่ได้ครับ ที่ร่มของผมนะครับก็ประมาณนี้นะครับ โดนแสงประมาณหกโมงเช้าถึงหกโมงครึ่งเท่านั้นเอง นอกนั้นเนี่ยจะไม่โดนเลยครับ มันก็จะเขียวมากหน่อย แต่ผมว่าสวยดีครับ โคนยังขาวอยู่เหมือนเดิม นี่เป็นวันที่หกนะครับ เราก็เอาขึ้นมาสเปรย์น้ำให้น้ำเหมือนเดิม ตอนนี้เนี่ยนะครับ ประมาณวันที่สี่ ห้า หกเนี่ย ถ้าใครขยันก็ให้น้ำได้ทั้งเช้าและเย็นนะครับ น้ำนี่ก็ต้องเช็คนะครับ อย่าใช้น้ำที่ค่อนข้างอุ่น เพราะน้ำออกจาก ท่อประปามาบางทีเป็นน้ำร้อนนะครับ ต้นไม้จะเฉา เอาใส่ ภาชนะหรือใส่ ฟอกกี้ทิ้งเอาไว้ข้ามวันข้ามคืนเลยครับ น้ำเขาก็จะเย็นอยู่อย่างนั้น สะดวกในการใช้ด้วยครับ รดทั้งเช้าทั้งบ่ายเลยนะครับ
นี่นะครับ
เข้าวันที่เจ็ดแล้วนะครับ หมวกบางส่วนก็จะหลุดออกเองตามธรรมชาติครับ เราก็สเปรย์น้ำให้ทั่วเหมือนเดิมครับ อย่าลืมนะครับ ตั้งแต่วันที่ออกจากกล่องมาเนี่ยเราพยายามลดน้ำเช้าบ่ายนะครับ ใครสะดวกลดก็ลด แต่ผมสเปรย์ครับ เพราะไม่งั้นดินมันร่วนแล้วมันก็จะไหลลงด้านล่างหมด แต่ผมจะมีถาดรองไว้ด้านล่างนะครับ หล่อน้ำเอาไว้ครับ เพิ่มความชื้น
นี่นะครับ ผักบุ้งอ่อน วันนี้ครบวันที่แปดพอดี ซึ่งผมหยุด ก็เลยมีโอกาสได้มาตัดโชว์กันนะครับ ว่าผักบุ้งอ่อนที่เราเพาะออกมาเป็นยังไง ก็คงจะเห็นรายละเอียดในคลิปแล้วนะครับ ว่าในคลิปเนี่ยผมแนะนำ ให้ใช้มุ้งลวดเก่านะครับ มุ้งลวดเก่านี่ไม่ใช่แบบที่เป็นทำด้วยลวดแบบสมัยเก่า เป็นมุ้งลวดสมัยนี้เนี่ยทำจาก พลาสติกนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าเรียกพลาสติกหรือเปล่า แต่ว่าเป็น ยืดหยุ่นได้นะครับ แล้วก็ไม่เป็นสนิม เพราะฉะนั้นผมใช้มุ้งลวดที่มีอยู่ในบ้านเนี่ยเก่าแล้วถอดเอาไปไม่ได้ใช้ประโยชน์แล้วมาตัดใช้ให้พอดีกับภาชนะ รองระหว่างดินกับผักบุ้งเพาะเรานะครับเมล็ดผักบุ้งเพราะฉะนั้นเนี่ยการเก็บเกี่ยวผมคิดว่ามันจะทำให้เราเก็บเกี่ยวง่ายขึ้น ตัดถึงโคนโดยที่ไม่เลอะกับดินปลูกนะครับ เดี๋ยวเราไปทำด้วยกันนะครับ ว่ามันเป็นยังไงแล้วมันจะได้ผลไหมอันนี้ก็เป็นการเพาะครั้งแรกเป็นการทดลองเหมือนกันครับ ที่ใช้มุ้งลวดนะครับ ว่าจะมีประโยชน์ยังไง ส่วนนี่นะครับ ยอดเขาก็จะมีเปลือกของเขาอยู่ เดี๋ยวผมจะใช้อันนี้ครับ ใช้ฟอกกี้เหมือนเดิมนะครับ ฉีด ฉีดไว้ก่อน ระหว่างที่เราคุยกันเนี่ย ผมจะใช้ฟอกกี้ฉีด เพิ่มความชื้นให้กับเขานะครับสำหรับเช้าวันนี้ แล้วก็ทำให้ยอดเขาได้รับน้ำได้รับความชื้น เปลือกเขาเนี่ยก็จะถอดออกง่ายครับ ก็จะนุ่มขึ้น ถ้าท่านทำโดยที่ไม่ได้พรมน้ำหรือไม่ได้ทำให้เขาชื้นเนี่ย บางทีจะทำให้ยอดเขาช้ำนะครับ แล้วเราก็จะทำให้รสชาติใบนั้นนะเสียไปด้วย ถ้าทำทั้งหมด รสชาติทั้งหมดก็จะเสียไปด้วย ก็จะเป็นผักช้ำๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ฉีดทิ้งเอาไว้สักสิบนาทีครับ แล้วเราก็ลองจับๆดู ถ้ายังแข็งๆอยู่นะครับ อย่าเพิ่งไปยุ่งกับเขา ถ้าอ่อนแล้ว เราค่อยๆเอาออกนะครับ อันนี้แข็งอยู่นะครับ เนี่ยผมก็ไม่เอาออก มันก็ไม่จำเป็นนะครับ เดี๋ยวเวลาล้างแล้วเดี๋ยวมันก็หลุดออกเห็นนะครับ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ น่าทานมาก
เอามีดกลับด้านครับ การตัดเนี่ยผมจะใช้ใบมีดคัตเตอร์คมๆนะครับ อันใหม่เลย ตัดให้เหนือวัสดุปลูกนิดนึง ของผมมี มุ้งลวด รองอยู่แล้วนะครับ ก็ไม่ได้กลัวความสกปรก ความจริงจะถอนขึ้นมาเลยก็ได้ครับ แต่ผมเห็นว่ามีเมล็ดรุ่นน้องเนี่ยที่เขาโตช้าอยู่ข้างล่างนะครับ มันจะทำให้เขาเสียหาย ผมก็เลยตัดสูงขึ้นมาหน่อยครับ ปล่อยให้รุ่นหลังๆเนี่ยโตขึ้นมาได้อีก อย่างน้อยผมว่ายังได้ทานอีกสักรุ่นหนึ่ง สำหรับคลิปนี้ก็คงจะพอเป็นประโยชน์นะครับ การเพาะถั่วงอกอ่อนเนี่ยโดยใช้วัสดุปลูกทั่วไป แต่ว่าเพิ่มมุ้งลวดเก่าลงไปเนี่ยเพื่อเพิ่มความสะอาด ที่มันไม่สัมผัสกับดินปลูกนะครับ ลองไปทำดูนะครับ ถ้าท่านมีมุ้งลวดเก่า อย่าไปซื้อครับ เสียดายสตังค์ โอเคนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ